Goal ของทุกคนนะ goal ของ Chris อ่ะเริ่มจากฝั่งนี้ Chris ก็คือไวโอลินก็คือทำกับพยายามเอาไวโอลินผสมกับเกมให้เป็นเพลงแบบไวโอลินแบบเพราะๆ ส่วนของเชนก็คือเกม Publisher คือ Publisher คืออะไรนะ
เกม Publisher ก็ คือ
Public true ไหมไม่รู้
มันคือมันคือ
ลงเกมให้คนเล่น
ก็คือปล่อยใน Public อะ
อ๋อ Publisher ก็คือ
ในที่สาธารณะ
เกม เชนต้องการเอาเกมลงในพื้นที่สาธารณะให้ทุกคนได้แล้วลองเล่น แล้วก็ให้คนมาเล่นเยอะๆ ส่วนลุค want Almond Bond play our game ก็คือลุคต้องการให้เอ่อยูทูบเบอร์ดังคนนี้ Almond Bond มาเล่นเกมที่เราสร้างนี้ ตอนเราทำเสร็จ ส่วนปั้น want to get famous ก็คืออยากได้อยากเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ get famous
Just tell them about famous
แล้วก็มี follower สองหมื่นขึ้นไป
Oh my god,
ถึงจะแบบว่าพอใจ
you translate.
ในการ get famous ส่วนหนูก็คือการลงสู่ Public แล้วก็หวังว่าจะได้เงินกี่บาทก็ได้ ได้มาหนึ่งบาทก็คือ complete goal แล้วอืมเราก็ได้ทำงานร่วมกันแล้วเราก็อันนี้คือสิ่งที่อัปเดตที่เราได้ทำก็คือ หนูได้สร้างตัวละครน้องคิดและลงสีและแยกตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ทำเอ่อตัวละครปั้น ซึ่งตัวนี้ยังไม่แน่ใจก็แค่วาดขึ้นมาก่อน แต่ว่ายังไม่ได้ลงสีวาดล่างๆ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ส่วนอันนี้ก็คือโลโก้ของ Five Clap เราก็จะเป็นรูปมือ ก็จะเห็นแบบมีห้าห้ามือนะ ต้องดูลึกๆดีๆ และอันนี้ก็คือตัวละครตัวนี้เหมือนกัน แต่วาดออกมาบนบนกระดาษอีกแบบหนึ่งใช่